หัวปีครับ เพื่อที่จะเอาไป
แล้ว
ยำให้หมูบูมกินครับหมูบูมแกไม่เคยกินครับยำปีกล้วย แกเป็นคนเอ่ออีสานแต่แกไม่เคยกินผมเป็นคนใต้เคยกินแล้ว เออ
อยู่ในวัดครับ โอ้ยหักเอาเลยก็ได้เอามือนะหักเอา ดึงเบาๆอย่าให้มันไปโดนลูกมันเดี๋ยวลูกมันหล่น
เอาตัดเปิดก่อนนี้จ้ะ
แล้วจะมีดไปทำไม
เนี่ยตัดเนี่ยมันไม่หักไม่ได้มันมันนวลเกิน นี่ครับวันนี้เราจะยิงด้วยปืนครับยิงด้วยปืนครับการยิงด้วยปืน ปุ๊บ
ทำดีๆทำดีๆ
ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอาหารครับตอนเที่ยงให้คอยดูว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ มันตอนเที่ยงครับพบกันอีกครั้งกับลูกเจ้าตากใส่ตามมี่
วันนี้ไม่เอามดแดงครับ
วันนี้เราจะมาเอามดแดงครับไปตำ
นี่นี่
ตำอะไรจ้ะ
ตำปี
ตำปีครับตำเป็นปีนะครับถึงจะได้กินนะครับว้าว เห็นไหมครับ พอไหม
อีกอีกลังนึงอีกลังนึงนั่นอีกลังนึง
เดี๋ยวต้มนะ
ไปลังเล็ก
เห็นไหมครับ เราจะเอาไปตำปีแล้วนะ
โน่น เอามาทำไมใบเดียวนะโน่นโน่นโน่นลังโน้นลังที่มีใบแห้งเนาะ
ใจเย็นดีครับอย่ามันไอ้ปันนี้มันกัดนะ
เร็วๆเดี๋ยวมันไต่ออกมานะ
เอาเลยครับอย่า
รูปรูปมันลงนะ เอามือรูปลง กดกดคอมันจมน้ำ กดคอมันจมน้ำ
ฮะ
คอมึงงั้น
อ๋อพอผมอะ
เอาจมน้ำเอาไหมคนคนจมน้ำให้มันจมน้ำดิเดี๋ยวมันไต่ออก ครับหลังจากได้หัวปีมาได้มดแดงมานะครับนี่ก็ มาสับสับมันสับมะกอครับ
มุดเราจะมาห้าง ตาน้องนี่ห้างยาวห้างยาวนู้
แล้วก็มาตำ พริกตำกระเทียมตำมันตำมะกอ
เดี๋ยวปีจะทำให้ดูน้องนี่
ตำหัวปีครับวันนี้
แกงหมดแดง แกงตามบทปี
แล้วก็มีเมนูนี้ด้วยครับ ปลาร้าผัด ผัดปลาร้านะครับ
ปัดปลาร้ากับตะไคร้
อืม มีมดแดงใส่ด้วยนะครับ
จ้ะผมกินข้าวแล้วจ้ะ
ใครด่ามด ฮะ
เยอะอยู่ดิ นั่นหมดขึ้นมันเดินต้องตีเดิน
ซาซามดเอา ใส่ให้มันดิ
อืมหลายมือเองกักมือก็มือผมไม่ได้ล้างดิ
ไอ้มุด
เออมึงอย่าเรื่องมากบอกแล้วกับจ่านั้น
แล้วจะตีมันนะ
อืม
จ่าเหมือนคล้ายๆกับ
ว้าว อ่าเอาไม่ออกกันเบ้อ
อืม เดี๋ยวกูเอามีดเอาไหมมามีดขูดให้ไหม
เออไม่เอาจ้ะ
มาเอามีดขูดให้ไหม
เดี๋ยวมันกลายเป็นลาบเลือดเหรอ
อืม
จ่าด้นนะวันนี้นะ
เห็นว่าไม่ลงเดี๋ยวจะเอามีดขูดให้
พอเปิดกล้องเลยจ่าด้นจังเลย
อืม
ทุกวันไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ทำไมวันนี้เพื่อนบอกเลิกอะสิ
อืม อืม หน้าตายังจ่าแล้วผู้หญิงบอกเลย
จ่าไปเอามดแดงมาจากไหนจ่า
จะเลี้ยงไว้นะ
ฮะ
จะเลี้ยงไว้นะ
เก่งเวลาใจจริง หลุดได้หลุดมันได้ขึ้นได้ที่หลุดยุบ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 
อามุดใกล้จะโดนเลย
เอาทำให้มันเร็วดิ
โอ้ยจ่าทำไมอารมณ์เสียจากไหนอะนี่
เอ อ
วันนี้จ่าอาวุธอารมณ์เสียนะครับ เพื่อนบอกเลิกครับอย่างว่า
มึงคิด มึงคิดว่าจิตใจจะน่าจะดีมาหน้าตาเหรอ เอามด
มุดเปล่า
เอามานะ
เราใส่ตำหน้าใส่หมดแดง ท่านดิ หนามือก็ไม่ได้น้ำนี่หมดแดงก็ติดมัน
เมื่อก่อนต้มเกือบตายนะแต่มันเด้งเยอะนะ
มดแดงเยอะเกินวันนี้มดแดงน้อยตำตำตำให้มดแดงมันนั่น
ได้
ครับวันนี้จะวุฒิตำอะไรครับ
อ่าอยู่ไหนครับ
ตำหัวปีครับ
นี่ครับตำหัวปีของจาวุฒินะครับ เมื่อกี้ผมตำนี่จาวุฒิตำนะครับมันไม่เหมือนกันครับ
อยู่นี่
เดี๋ยวดูมึงจับครกอะไรอย่างเงี้ยครับจับครกอย่างเงี้ยเหรอ
นี่นะครับ
เบเดน
ผมชอบจับอย่างนั้นแหละ
จากเงี้ย โอ้ย
ที่ผมจับไอ้อื่นผมจับอย่างนั้นด้วยนะจ๊ะ
จ้าในผมกินรถนะจ้า
ดูหน้าตาจ่าวุฒินะวันนี้จ่าวุฒิเครียดนะครับ
ดูในกระปุกดิ ดูใน
แฟนบอกเลิกอย่างว่าแฟนคนที่เจ็ดครับ
เบ้แต่มาจ่ายผมไม่อ่ะวันนึงก็ไม่บอกอ่ะอย่างนั้น
เออ
มันไม่มี
เปิดเลย
ใส่ปลาร้านะครับขั้นตอนต่อไปครับ
เปิดหน่อยนะ
อ๋อเออนะ
มึงมึงกินปลาร้าไหม
ไม่กินผม กินไม่ได้
ไม่กินสักอย่างหรอกครับ
ผมไม่
ตินตินไหมมุน
นะ กินไม่ได้ ขันคอแล้ว
ครับใส่ปลาร้าแล้วขั้นตอนต่อไปครับ ใส่ได้ต่อครับจ้ะ
หมดเปิดนะ
เอาก็เปิดเลยจ้ะ จ้าเอาไว้ยินโน่บนโต๊ะด้วยว่ารสดีจ้ะ
แป้งหวานครับ
แป้งหวานนะครับแป้งหวานหรือว่าผงชูรสครับ
ใส่แป้งหวาน หรือว่าเหลืออ
โอ้ยโอ้ยีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โนโมโตะ ใส่แบบว่าผมแบบว่าไม่ต้องไว้เลยครับที่หัวนะครับ
โอ้ยโอ้ ย โอ้นั่น
ใส่มากอร่อยมากไม่รู้เหรอนี่เคล็ดลับของความอร่อย
โหสัตว์รัสเซีย
นี่จ่าอุตส่าห์ปิดความเป็นความลับมาตั้งนานแล้วนี่
อะไรจ้ะ
นี่เพิ่งเปิดเผยให้เห็นนี่
อะไรอ่ะ
ว่าเคล็ดลับของความอร่อย
อ๋อ
ไหนมะนาวบอกให้ตับใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้วครับ
อ๋อ เอามดมึงชิม
มุมผม มุมผมครับ
มดมึงชิม
อ่าคนดำชิมก่อน
อ่า
ไอ้ป๊อบลองยาแล้วมัน
มา
อ้าม
ดูหน้าจาวุฒได้ครับว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับ
เอ้ยเอฟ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  อู้
น้ำปลาปะ
น้ำปลา
ลืมใส่น้ำปลาชิมแล้ว
นี่ไง
นี่ก็นี่
อ่ะได้ไปบอกเลยมุดนี่จัด
อืม ร้อยร้อยร้อย
ไม่มีแล้ว
ดูนะครับ
อืม
อืม เสียวปากเลย
เร็วเร็ว
ไหนดังนู้นมา
อืมใส่นี่สักนิดนึง
นี่อยู่นี่ น้ำมันนี่เอาไหมจ๊ะ เอาไม่ใช่
วิ่งไปบ้านหน้าบ้านจ่าเจ็บมึงไป
เอานี่อ่ะ
อันไหน
จ่ายปุ๊บ
ยิ่งกว่าเซเว่นอีกบ้านจ่ารู้ไหม เซเว่นนี่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาใช่ไหมแต่ต้อง
จะมีคนมีสาวขาย มีสาวเซเว่นไหม ที่บ้านจ๋า
หมูบุมเนี่ย มึงเอาไหม
ไม่เอา
เซเว่นนี่ต้องมีเงินเข้าไหมถึงเข้าได้บ้านจ่านี่ไม่ต้องมีเงินก็มาได้
ใส่น้ำปลานะครับ
อืม ไม่ไม่จะมีแอร์เลย
ไม่บังกรจ้า
ฮะ นู่นนะมึงอยากเย็นก็อาบน้ำ
ห้องน้ำยัง
อืมมีห้องน้ำด้วย
อ่าเยี่ยมบ่าวว่านี่ผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
กินร้อยยะ
แล้วใครเอามามึงถามก็บ้างเลย
นี่คนเอามานั่งอยู่นี่
ใครเอามาบู
นี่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 เนี่ย
เอาเก็บมดเก็บเครื่อง
ไม่ได้กินหลายหมด
เห็นไหมบ้านจ่ายิ่งกว่าเซเว่นอีกเห็นไหม
จ่ามีที่ออนไลน์ไหมจ่า
ฮะ ออนไลน์มีนู่นขูดกับเสา
จะเอาสักกี่ลาย
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเห็นได้เทนไหมไม่หิวไม่มา
จ่านี่อะไรนมปังไงจ่า
จ่าผมเลยดูผมมันคนอย่างนั้นเลยนะ
โรตีไหมจ่านี่
ฮะ
จ่าจ่าโรตีไหมนี่
มันขึ้นลาแล้วมึงเห็นไหมนะ
มัน
นั่นนี่ก็ตามมาโรตีไหม
มัน
ผมตามตามนั้นนี่จ่า
มันขึ้นลาแล้วเห็นไหม
ไม่ไปแค่อยากรู้ว่ามันคือโรตีไหม อ้าว
อร่อยไหมครับ
ไม่บอก
จากของยาวุฒนี่อร่อยไม่อร่อยก็ต้องอร่อยอย่างเดียว
เอามามึงชิม
มาดู
ผ่านครับเยี่ยมเลย
นี่จ้ะ
อ่ะมืดเร็ว
เอา
อู้กับนี่เรื่องจ้ะ
ฮะ
บ่บ่เอ๋วะบ่เอ๋วะ
ตักให้เองไม่ต้อง
อ่ะ
เอา
อืมอืม
เทเอา
ผมจิ้มครับแล้วดูหน้าจาวุฒนะครับ
หันกล้องหาหน้าตัวเองมั้งเนี่ยโอ้
ไม่เห็นครับ
อื
เออ
ม โดนปลาร้าเลยมั้ย
ฮะ
อื
เอาอีกคำหนึ่งคำนึง
ม
กล้องไม่เห็นเมื่อกี้กล้องจับไม่ทัน
ไม่ก้างปลาร้า
ฮะ
ก้างปลาร้า
เอา
มุดตะกอง
มันแน่
อืม
เห็นเพื่อนแล้ว
สุดยอด
ฮะ
สุดยอดครับสุดยอด อร่อยหนึ่งนะ อร่อยอร่อย
ร้อยไหม
อร่อยอย่างงู
ไม่ตายแล้ว
เสียงใครวะ
แซมผู้หญิง
เออ
เดี๋ยวผมไปได้ผู้หญิงก่อนนะ ผมไม่เคยเห็นผู้หญิงอยู่นี่ นี่นะครับ ก็เรียกอะไรนะจ๊ะ
พูดได้พูดได้
เรียก
ตำปี ตำหัวปี
ตำปีกล้วยครับว่าปีบ้านเราเรียกว่าปี ใส่ใส่อะไรนะใส่หมดแดง
ได้แค่หมดแดง
ใส่ใส่น้ำนาว ใส่ปลาร้า ใส่กา อะไรด้วย
อะไรโช
แล้วก็ใส่แป้งว่าน
อะไรโช
ช่องโจรผมผมหลวงโบราณกันพอดี
อะไรโช
แล้วก็ใส่อะไรกันนะ
อะไรโช
อะไรก็
ต้นเมา
สำนักบอกเร็วน้ำปลา
มากินข้าวไหม นะครับ เมนูวันนี้มีนี่ครับไข่เจียวชะอม แล้วก็มีตำ
ปีกล้วย
หัวปีตำปีกล้วย แล้วก็นี่อะไรเทน
แกงไก่ใส่ปักรวม
อืมใช่เหรอ
เนี่ยมะเขือ ลูกตัว อ่า
เออ
หน่อไม้
จำไม่ได้อันนี้อะไร
อันนี้ปัดกระเป๋า
ผัด
ปลาร้า
ออกมาแล้วเอ็นเอ็นเอ็น
ผัดปลาร้าผัดปลาร้า กินข้าวเหนียวเก่ากัน ว่าสุกง่ายดอกบูมไหม ว่าสุกง่ายดอกวะ เออยังเป็นเม็ดอยู่เลย มากินข้าวนี่ก็ได้อยู่ว่าเบิดดอกนะ กินไม่หมดหรอก เทนไม่กินคำสองคำก็อิ่มแล้ว
มันไม่สุดเลยนะมันไม่สุดยอดเลยนะ ผมรู้ดีแหละมั่วจีต่อได้ ยังบอกรู้ว่าเป็นเองได้มุ่งมุ่งก็เลยหยุดจังหวะกันจะอุ้มไปงั้น
อ่าเรื่องที่หมายเลยเจน
เอาเข้ามาหมด ถูกไหม
การทำกินบ้านจ้าก็ไม่เคยมีเลยนี่
มันต้องอามาเบาแก้วง
ก็ลูกน้องจ่ามันจะวิ่งมันจะมาเฉพาะตอนกินข้าวแค่นั้นเนี่ย
ใช่เหรอจ้า
นะ ไอเทนกับไอ้มุด
ในบ้านเลยนี่ทำตัวในบ้านเลย
เออ
เออ
แต่ผมว่าจ้าลูกน้องดีๆว่านี้ไม่ได้เลย
เหมือนเซเว่นเนี่ยบ้านจ่ามันหิวมันถึงแวะมามันไม่หิวมันก็ไม่มา
เซเว่นอีเลฟเว่น
กินแล้วก็ไปนอน
รู้ไหมที่ผมมาทำไมไม่รอดตามดูหมูผมได้เลย
มันหิวข้าว
หมูผมทำไมหมูไปทำอะไรผมมา ผมถึงมาไม่รอดบอกเขาไป
แต่ว่าไอ้ผมมาไม่รอดเลยจ้าถ้าหมูผมดู
อืม
มันแต่ว่า
ทำไมทำไมเรื่องตามหมูผมหมูใจดูนะ
หมูผมไปดูห้องเลยยาวางนี้
ปั่นพืชแล้ว
หมูผมเดินสายทุกห้องเลยอย่างนี้
หมูผมไป
เหรอ หมดมากินเลย
หมูบูมที่หมูบูมเดินสายเพราะจะเปิดโอกาสให้จ่าอยู่คนเดียวไป
เดี๋ยวจ้า
อืม บุ้ม
เอาไหนก่อนเอาไหน
ชิมดู
มามามา
ตำกล้วยเทนอุตส่าห์ทำให้กินนะ
กินเลยคะ
โอ้โหหมวกกินเนี้ยดึก
อุตส่าห์ไปหาหัวปีขโมยหัวปีมาขโมยมดแดงมาอยู่
ใช่
ว่าปีในวัดครับมันแดงกลางนั่งแบบ
อืม
เยอะเยอะเยอะ
โอ๊ยมึงกินแล้ว
กินแล้ว
เออไปไปไป
โอ้ย
อะไรก็ไป
เดี๋ยวผมกำลังทำพิธี
โอ้ไม่ต้องทำแล้วไปไป ไม่ใช่เซเว่น อืม
เอาอ่า
โอ้
อันที่ก็อยู่เลยนะนะ
มันเลยยาหมู
กินเลยดิ เก่งบักอม
อันเนี้ยไม่กินก็เอาไปตั้งตรงนี้เลย ใครกินไหม
อืมอืม
หมูจะตายจริงๆนะ
ตั้งไว้มันเต็มโต๊ะ
กินทำไม
เกะกะเปล่า มดเคยกินไหมเนี่ย
กินแต่ยำแบบบ้านผม
อ๋อยำใส่กะทิเหรอ
ครับ
ใส่กะทิไหม
ไม่เลย
ยำแบบไหนวะยำหัวปี
ยำคนเต็ดครับ
ไม่ยำบัวมันเนี่ยจ้ะ มันจะต้องใส่บาดามันถูกอย่างนี้นะ
ทอดไข่ยังใส่ปลาร้าเลยจ้ะ
เออใส่แบบนั้นนะ ทำไม่ได้อยากกินได้มา
ไม่ได้ ที่จะใส่ปลาร้านะเพราะว่าไม่อยากให้พวกเองกินด้วยไง
ต่างหามด
แต่มันก็ยังพัฒนามากินปลาร้ากับจ่าจนได้
เพราะเดี๋ยวนี้มันยุคไปยุทธแล้วจ้า
มันพัฒนาแล้วเนี่ย
จะห้ามไม่อยู่เลย
มุดน้ำเยี่ยมดิเป็ด
เหมือนไอ้ เหมือนไอ้เบาใหม่ๆเนี่ย มาอยู่ไม่กินปลาร้าเอาทุกวันนี้
เรียบร้อยเลย ปลาร้าตั้งไว้ไม่ได้เลย ของบุ้มกินหมด
ไอลี่กินข้าวเลยไหมมุก ไอลี่ไอลี่
ดีเลยวะ
ไอลี่ที่มันนอนตรงนี้ไอลี่
แต่ว่า
ไอลี่
ดีนะ
ลีก็ลี
มันชื่อไอลี่
จริง
จริงผมหน้าตาผมไม่ใช่คนเดียว
ครั้งนั้น
หน้าตามึงเดือดแรงนะ
กินเยอะมากมากตามเยอะนั่นนะมันจับบุญนั่นมันมัน เออ
อืม ปากแล้วเป็น
มีอะไรเพิ่มครับ
วันนี้ผมไม่มีอะไรพูดเลยครับ
เหงื่อปันเลย
เพราะตอนนี้รู้สึกว่ามันย้อยถึงก้นแล้วครับเหงื่อ เผ็ดเลยตาย โอ้ย
ไข่เจียวนี่มันต้องกินร้อนเนาะ
แล้วถ้าไก่ไอ้อื่นนะ
ไข่อะไร
หมูบูมบอกหน่อย
อืมบอกเลย มาเกี่ยวเลย
ไม่ต้องแย่งกันบอก มันก็ร่วมกันทั้งสองคนนั่นแหละ
ก็เป็นคนดีคนเดียว
จะพูดกันนอกผมไหม
นี่กูตีนถีบเอาเลยฮะเนี่ย
ไม่รู้จักอธิจารย์เนาะผมผมไม่เคยว่าเลยนะ
เตี้ยงถูกกำเลยนะเตี้ยงถูกกำเลยนี่ผมมากับยานอ๋อละ
อืม อืม นะ
ใส่แบบนั้นนะ
หมูเจอผมเลยนะ
เขาฝึกมาไม่ดีเลยนี่กันรูปแล้ว
อืม
หมู
ปัดไหนนี่ปัดไหนนี่
เออ
เจอผมหน่อยหมู
เออ
มึงขายมึงไปแล้วเลย
เอาละ
นี่ผมกำลังจะแก้ข่าว
มึงไม่แก้มึงซ้ำไปเลย
ผมนอนกับจ่าอุดด้วยส่วนมากไม่นอนได้กับมวย
เออ
มึงไม่ทันแล้ว
อะไร
ไม่ทัน
ปิดเกียร์นะ เนี่ยเรียนปิดตลอด
เขารู้กันหมดบ้านหมดเมืองแล้วเทนว่ามีผัว เออ
หัวกลับบ้านเลยตอนนี้
อืม
หัวหัวตายอ่ะ
น้องเทนมาได้เหรอผัวไม่หึงเหรอ
ผมมีมีเมียแล้ว ผมไม่กล้ามีผัวจ้ะ
ก็มาอยู่นี่เมียไม่อยู่ไง ก็เลยหาผัวแทน
จ่าเนี่ยมันเลยเบอร์จ้า
หมดแหละก็หมดแหละ
จ่ายิ้มได้ไหม
ยิ้มไม่ยิ้มก็ไม่ยิ้มนะ
ยิ้ม ยิ้มแต่พวกเองไม่กินนะ
อืม
ไปแล้ว
เหรอ ลบว่าเรื่องวันนี้ไม่ไม่ไม่เราจะลบไม่ได้
อืม
เราจะไม่ละทิ้งหน้าที่
อืม
อืม
วิหมดอยู่หนึ่งอยู่ ในมหนึ่ง
อ่าอย่ายอมแพ้แล้วนั้น
อืม
อย่าไปกลัว
บอกแล้วบ้านจ่ามีเซเว่นเป็นเซเว่นนะ
จริงไหมจ๊ะ
อืม
ผมต้องการ คนนอนด้วยหนึ่งคนคืนนี้ยังไหม
หมูบุมจัดไป
แต่ไม่ต้องให้หมูบูมนะ ผมอยากนอนเจ้าของเซเว่นเลย
<laughs>
อร่อยไหมหมู
เขาเรียกแบบ
มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะ
เมื่อก่อนเปรี้ยวเกือบตาย
มดเยอะ วันนี้มดน้อย
นะมุนนะวันนั้นเรามากินเบี้ยกับได้นะ
ตายไหม ตายไหม
ร่างบัวไปมึง
อืม
งูมาเล่นด้วยมึงอันนี้
ไม่เรารอเดี๋ยวติดไว้นี่หน่อยกันเดี๋ยวรอลบ
มันจะติด
ฮะ
มันไปอยู่ฝั่งจ่าแล้วมันมาอยู่ฝั่งเรา
ใช่
หายหัวแล้วเราเนี่ย
เดี๋ยวลบเดี๋ยว
รวมไปดิ
มึงนี่ปิดก็ยันนะมึงนะ เป็นรถเจอแม่เลยมึง
ทำไมอ่ะ
พลิกอย่างเดียว โคตรไอ้เกียร์รองพลิกเกียร์รองพลิก แรงกว่าวีโก้อีก
เขาเรียกว่าเกา
วีโก้ยังไง
ใช่ตัวมุนนะ มุนพลิกอย่างเดียวเลย
ถ้าเป็นปิ้งปลาก็ไม่สุกสักทีนะ
ใช่
พลิกไปพลิกมา
เนี่ยมุดเนี่ยเหมือนเลย
ใช่
มัดเลยไปจ้า
หมดแล้วก็หมดนะหมดแล้วก็อิ่ม
ไม่เลยกินแต่จาลาว
เออตอนเช้าดู
แต่เจ้าดูไม่น่าจ้าเจ้าดู
ตอนเช้าตอนลือ
อาจารย์รือ
แต่เจ้าต่อเรื่องแต่หลวงพ่อไทย ว่าปื้อ
ว่าพื้
เล็กไหม
ว่าพื้ว่าพื้
จ้านี่เป็นหลายภาษานะเอาภาษายาวีด้วย
อืม
ภาษายาวี
ยาวี
อ่า
เดี๋ยว
ฝรั่งไหม
ก็หลังไม่ต้องพูดผมก็จะได้
<laughs> ฝรั่งก็พูดได้จ้ะ
เมื่อไหร่ว่าเดี๋ยวว่าเดินจากโรงพยาบาลต้อยลังนั่นนะ
ร้องดิ
จีเก็บไปทำไม่ได้
พูดแล้วร้องเลย
มาจีเก็บไป
ไหนๆแล้ว ใครล่ะ เอาเบอร์ใครล่ะ
หมูกันก็ก็เล่นกันเบื่ออะไรมึงไอ้มาไอ้มึงอันเด้อ
อืมมึงผมก็คอยดีแดงเดี๋ยวผมเลยวะ
เบื่อมึงหลดปิกเบื่อมึง
อาเทนะจบคลิปป่ะ
ครับ
เสื้อตัวนี้ซักมายังเนี่ย
ก็
ยัง
รักแล้วรักแล้ว
ฮะ
ครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่เอาภาษาใต้ภาษาใต้ ครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่กับบายบายจุ๊บป๊อก
กินก่อนผม